เอาอีกแล้วณิชาลงภาพคู่แคปชั่นหวานไปรับนักบอลกลับบ้านจ้า แฟนคลับฟินอีกแล้วเมื่อนางเอกณิชาณัฐณิชาเผยภาพคู่กับหวานใจหนุ่มโตโน่ภาคิน ขณะเดินทางไปรับอีกฝ่ายที่ไปซ้อมฟุตบอล พร้อมแคปชั่นชวนฮิแหววว่าพาแม่แม่ไปวัดมารับเด็กเตะบอลกลับบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน งานนี้คอมเมนต์แซวมาเพียบเช่นเด็กเตะบอลหล่อจะงง งื้อแหววเด็กเตะบอลหล่อจุง งืออคู่นี้น่ารักมากมากมากเลย โซสวีทและอื่นๆ